สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมื้อนี้ฝนพารวยกะพาท่านผู้ชมมา เบิกเอาทรัพย์เอาสมบัติอีกตามเคยนะครับมื้อนี้พาท่านผู้ชมมาขอเบิกเอาทรัพย์สมบัตินะครับกับองค์ เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ สถานที่เวียงวังอันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับ ก็สิได้มาเล่าความฝัน ให้ท่านผู้ชมฟังคือเก่านะครับ ฝนพารวยก็ฝันดีนะครับ หลายท่านก็ อาจจะบ่ทันได้ยินนะครับเนาะว่าฝนพารวยฝันอีหยังนะครับ ก็มื้อนี้ฝนพารวยก็สิได้มาเล่าความฝันให้ท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังไปนำกันนะครับก็รอติดตามรอชมไปนำกันเด้อท่านผู้ชมตรงนี้นะครับ ก็สิมาขอเอาโชคขอเอาลาภคือเก่านะครับเนาะมาเบิกเอา ทรัพย์นำองค์เจ้าแม่ตะเคียนเพิ่น คือเก่านะครับ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชม มาเบิกเอาทรัพย์นำกันเด้อท่านผู้ชมมาเบิกเอาทรัพย์นำกันนะครับ โอ้นะครับมาก็เห็น ตัวเลขเลยนะครับตัวแดงจึ้งครึ่งขึ้นเลยนะครับท่านผู้ชม เอาเราก็มาส่องเบิ่งเอาเด้อท่านผู้ชมมาส่องเบิ่งเอานะครับ ตัวเลขนะครับตัวแดงแดงจึ้งครึ่งขึ้นเลยนะครับ ตัวเลขตัวแดงจึ้งครึ่งขึ้นเลยเด้อท่านผู้ชม เบิ่งเอาดูเอาชมเอานำกันนะครับ เอา เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมกล่าวคำ ขอนะครับกับองค์เจ้าแม่ตะเคียนเพิ่นนะครับ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ลูกหลานมาเมื่อนี้ก็มาขอเบิกเอาทรัพย์เอาสมบัติเด้อนะเวียงวังสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่องค์เจ้าแม่ ตะเคียนได้ปกปักรักษาคุ้มครองณสถานที่ตรงนี้ ลูกหลานก็สิมาขอเบิกเอาเด้อมาขอเบิกเอาทรัพย์มาขอเบิกเอา สมบัติขององค์แม่ย่า ที่ได้ปกปักรักษาณเวียงวังสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เด้อลูกหลานมาขอเด้อมาขอคักๆมาขอเอาคักๆทรัพย์สินเงินทองบ่ว่าสิเป็นแก้วแหวน เพชรพลอยทั้งหลายที่องค์ แม่ย่าได้รักสวงรักษาไว้ณสถานที่ตรงนี้ลูกหลานก็จะมาขอเบิกเอาเด้อมาขอเบิกเอาเบิกเอาไปนี่ครับลูกหลานก็บ่ได้เอาผู้เดียวเด้อลูกหลานบ่ได้เอาผู้เดียวดอก ลูกหลานก็สิเอาไปฝากเอาไปต้อน พี่น้องทางบ้านเพิ่นเอากระต่าใบใหญ่ๆมาใส่เอาก็สิได้เต็มกระต่ากลับบ้านไปก็บ่ได้เอาไปผู้เดียวดอกบ่ได้เอาไปผู้เดียวเด้อเอาไปฝากเอาไปต้อนพี่น้องทางบ้านเพิ่นเด้อเอาไปฝากเอาไปต้อน เอฟ ซี เพิ่นเอาไปฝากเอาไปต้อนท่านผู้ชมทางบ้านเพิ่นเด้อองค์เจ้าย่าก็ซอยประทานทรัพย์ประทานสมบัติให้ลูกให้หลานเด้อลูกหลานสิได้นำไปฝากไปต้อนพี่น้องทางบ้านเพิ่นก็ขอให้ได้ตามความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อสาธุสาธุสาธุเอางวดมาฝันว่าเห็นดอกไม้นะครับโปรยลงมาจากเทิงฟ้านะครับโปรยลงมาจากเทิงฟ้าเต็มบ้านของฝนพารวยเลยนะครับอันนี้เป็นความฝันนะครับตั้งแต่ตองวดมานะครับฝันดีคักนะครับท่านผู้ชมมื้อนี้มาหาเจ้าแม่ตะเคียนเพิ่นมาเบิกเอาโชคเอาลาภไปฝากท่านผู้ชมนะครับก็เป็นที่อัศจรรย์อีกตามเคยครับนะครับท่านผู้ชมเป็นที่อัศจรรย์อีกตามเคยนะครับความฝันของฝนพารวยฝันว่าเห็นดอกไม้โปรยลงมาเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มหน้าบ้านฝนพารวยเลยนะครับมื้อนี้มาเห็นพบมาพบมาพ้อกับตาเจ้าของแล้วเด้อท่านผู้ชมมาพบมาพ้อกับตาเจ้าของแล้วนะครับมาขอเบิกทรัพย์นะครับกับองค์แม่ย่าตะเคียนเพิ่นนะครับมื้อนี้เห็นปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะครับปาฏิหาริย์อิหยังวะติครับฝนพารวยสิเว้าสู่ฟังนะครับมานี่ณเวียงวังตรงนี้ฝนพารวยหนึ่งครั้งในชีวิตหนึ่งครั้งในชีวิตเพิ่งจะเคยเห็นเด้อท่านผู้ชมดอกตะเคียนนี่นี่โปรยลงมาดอกตะเคียนนี่โปรยลงมาจากจากเทิงฟ้านะครับนี่นะครับเต็มนะครับณสถานที่ตรงนี้นะครับครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับฝนพารวยเข้ามาขอเพิ่นว่าหันนะครับเนาะมาขอเพิ่นมานั่งขอองค์เจ้าแม่ตะเคียนนะครับมีลมพัดมาว่าหันมีลมพัดมาพี่น้องมีลมพัดมาแล้วก็โปรยดอกไม้ลงมาให้เห็นนี่นะครับเห็นจ้าจ้ากับตาเลยท่านผู้ชมเห็นจ้าจ้ากับตาเลยนะครับดอกตะเคียนนะครับหอมคักนะครับท่านผู้ชมฝนพารวยบ่เคยเห็นดอกอีหยังที่หอมขนาดนี้มาก่อนนะครับนี่นะครับปุ่นนะครับเพิ่นโปรยลงมาเรื่อยๆเพิ่นโปรยมาเรื่อยๆนะครับ เป็นปาฏิหาริย์อีหลีนะครับฝนพารวยมาขอเบิกเอาทรัพย์เอาสมบัตินะครับกับองค์แม่แม่ย่าตะเคียนเพิ่นนะครับเจ้าแม่ตะเคียนเพิ่นนะครับ นี่นะครับ เห็นเป็นดอกไม้โปรยลงมาคือจังอยู่ในความฝันฝนพารวยเลยนะครับ ดอกไม้นี่โปรยเต็มหน้าบ้านฝนพารวยเลยนะครับ มาก็มาเห็นนี่นะครับ เห็นดอกไม้โปรยลงมานะครับ เป็นจังไดคือจังมาเข้ากันกับความฝันคักแน่แท้ท่านผู้ชม เป็นจังไดคือมาเข้ากันกับความฝันคักแน่แท้นะครับ เห็นดอกไม้โปรยลงมานะครับ นี่นะครับ เป็นดอกตะเคียนนะครับ ดอกตะเคียนโปรยลงมาจากเทิงฟ้านะครับ เป็นดอกตะเคียนโปรยลงมาจากเทิงฟ้าเด้อนี่ท่านผู้ชมนี่นะครับ ฝนพารวยก็เห็นนี่ล่ะครั้งหนึ่งในชีวิตรู้สึกว่าดีใจหลายนะครับ ดีใจหลายนะครับ คิดว่าจังไดนะครับ ตัวเลขที่ฝนพารวยปล่อยออกไปให้ท่านผู้ชมนะครับ จังไดก็เข้าคักๆนะครับ จังไดก็เข้าคักๆนะครับ เพราะว่าฝนพารวยนี่ฝันดีคักแล้วนะครับ ฝันเห็นดอกไม้โปรยลงมานะครับ จากเทิงฟ้านะครับเนาะลอยโปรยลงมาอยู่หน้าบ้านฝนพารวยเลยนะครับ เต็มหน้าบ้านเลยนะครับ แล้วบาดที่นี่กลับมาฝันต่ออีกเด้อท่านผู้ชมนะครับ มื้อต่อมาก็ฝันต่ออีกนะครับ ฝันต่ออีกคือเก่าท่านผู้ชมฝันว่าจั่งใดนะครับ ฝันเห็นพญานาคองค์สีเขียวนะครับลอยองค์ลงองค์ลงมานะครับ เพิ่นลอยมาในอากาศนะครับเนาะลอยมาแล้วก็มาลอยวนนะครับลอยวนอยู่หน้าบ้าน ฝนพารวยนะครับลอยวนอยู่บริเวณบ้านฝนพารวยนั่นแหละครับ โอ้ยนะครับ เป็นที่ปลื้มปิตินะครับบ่เคยเห็นพญานาคองค์งามนะครับ องค์สีเขียวมรกตโอ้ยงามคักนะครับ ตาแดงจึ่งครึ่งเลยนะครับ ฝนพารวยเห็นแล้วก็โอ้ยรู้สึกว่าตื้นตันใจนะครับบ่เคยคิดบ่เคยพ้อว่าสิเห็นสิ่งจั่งซี้แบบนี้มาก่อนนะครับ แล้วเพิ่นมาคายแก้วให้ฝนพารวย เป็นลูกแก้วลูกใสๆนะครับ เป็นลูกแก้วลูกใสๆนะครับ เพิ่นคายแก้วออกมาให้ฝนพารวยเห็นนะครับ ฝนพารวยก็เอามือรับไว้แหละครับ ฝนพารวยเอามือรับไว้ล่ะท่านผู้ชม เอามือรับไว้ในความฝันนะครับ เอามือรับไว้ในความฝัน อยู่ในลูกแก้วก็เห็นตัวเลขนะครับ เห็นตัวเลขคักๆนะครับ โอ้ย ฝนพารวยแล้วดีอกดีใจนะครับ คิดว่าจั่งใดก็เข้าแล้วนะครับ คิดว่าจั่งใดก็เข้าแล้วนะครับ ตัวเลขที่ฝนพารวย ให้ท่านผู้ชมไปนะครับ เห็นคักเห็นแน่นะครับ เห็นคักเห็นแน่ ฝันเห็นนะครับ องค์พญานาคเพิ่นนะครับ ปล่อยคายลูกแก้วออกมานะครับ ฝนพารวยก็เอามือรองรับลูกแก้วไว้นะครับ มือรองรับลูกแก้วไว้นะครับ ก็เห็นตัวเลขนะครับ เห็นตัวเลขในลูกแก้วนะครับ เห็นตัวเลขตัวหยังล่ะนะครับก็สิมาย้ำให้ท่านผู้ชมฟังอีกในมื้อนี้นะครับ เจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับ สี่ศูนย์หกนะครับ เห็นตัวเลขเจ็ดศูนย์หนึ่งเด้อท่านผู้ชม สี่ศูนย์หกนะครับ อยู่ในลูกแก้วนะครับ ลูกแก้วที่ปู่พญานาคเพิ่นคายออกมาให้ฝนพารวยนะครับ ที่เพิ่นคายออกมาให้ฝนพารวยนะครับ ฝนพารวยก็โอ้ยดีใจบักอย่างคักนะครับเนาะดีใจบักอย่างครับบ่เคยคิดนะครับว่าสิฝันดีขนาดนี้มาก่อนนะครับก็เลยเอามาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังนะครับก็ใช้วิจารณญาณเอานะครับ มักก็ค่อยตามนะครับบ่บ่ชอบก็ให้ผ่านเด้อท่านผู้ชม เป็นเพียงแนวทางมานำเสนอเท่านั้นนะครับบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อท่านผู้ชมนะครับนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามรับชมทางช่องฝนพารวยนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับรวย